เป็นอุทาหรณ์ครับสอนใจ ตลาดแยกการช่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อุทาหรณ์นะพี่น้อง โอ้
จูงงัวมามาบอกบอกนะ หันหลังให้ คนหนึ่งจูงคนหนึ่งหักหลังมันหักไอ้หักตุ้ยนะ
อืม ขออนุญาตด้วยครับ
คนแน่นอนตื่นนะรถแน่เออ ไอ้คนนี่กัน
จะมันพลิกจะมันจะได้บ่ฮู้แล้วจะมัน
หลังให้ จูงงัวสิไปขึ้นรถนะคนหนึ่งหักหางนะ มันก็เด้งดี
แล้วเป็นเป็นในหอยหรือเป็นคนมาซื้อ
ในห้อย
โอ้ในหอยวะ เอา
บอกในห้อยยังหัวอีกเนาะ
อ่าเป็นอุทาหรณ์ครับเตือนใจ แฟนคลับ เอฟ ซี
ตำซื่อๆว่าว่าทับผู้พ่อ
บอกคันคนเฮาคันได้เหม็นระวังใครในยุนบ่ได้ได้เหม็นแล้วเขาจูงมาทางหลัง
อ๋อ คนหันหลัง
โอ้จูมาข้างหลังเหรอครับ
คนนี้หันหลังให้
มันดื้อมากวันนี้
เออ
ผมตัวผมบอกงัวดื้อก็บ่บอก
บ่บอกเพื่อนนะ
พ่อเบาได้อยู่เป็นบ่พ่อเบาได้อยู่เนาะ
ได้
เอองัวมัน มันแลนมาข้างหลังบ่มันมาตำข้างหลัง
เขาดึงไว้ไปท้ายมันฟาดเลยนี่นะ
อืม
ท้ายมันฟาด
มันก็ลงทังทีเลยบ่โอ้ลงทางหน้าเลยความเลย พอดีขาหน้าปวดบ่ ปวด แต่มันบ่ได้เหยียบมันบ่ โอ้ขออนุญาตถ่ายด้วยครับ นะครับพี่น้องมาตลาดงัวต้องระมัดระวังนะครับ อุทาหรณ์เตือน
อันคันผู้จูงบอกใครนะ
โหผู้จูงบ่บอกเนาะ
บ่บอก
นี่
ผู้นั่งก็นั่ง
โห
เตือนเพิ่นเพิ่นสิฮู้นะ
ก็ว่างัวเฮาหายนะก็ต้องบอกหมู่เนี่ยแม่นบ่ให้ระมัดระวังแน่แม่นบ่
เออ ลบลบงอแค่งอแค่จังซี่ก็เพิ่นลบอยู่อันนี้บ่บอก
เออ ครับ โอ้
เด้องัวดื้อเด้อจังซี่ใครนะ
นี่บ่บอกกันเลย งัวเจ้าของดื้อก็บ่บอกเขา
จูงมาเลยเลยเนาะผู้หนึ่งหักหางมันผู้หนึ่งจูง
ผมน่ะผมก็ต้องมาผมไม่บอกตลาดงัวน่ะ
ครับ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 
ก็เห็นใจผมเนี่ยที่ล่ะ
เอาถอยที่ถอยอาศัยกันครับเออใจเย็นๆเด้อคนไทยน้ำกันครับคนไทยน้ำกันใจเย็นๆมีแต่บอกภาษาเดียวกันทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ยเนาะ คนศรีสะเกษน่ารักครับคนศรีสะเกษน่ารักเออถอยที่ถอยอาศัยกัน เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับเออ
อาศัยว่ามันแคบน้ำนะ
ครับกำลังปฐมพยาบาลอยู่พอดีงัวหาย งัวหายแล้ว บอกบอกหมู่ครับจูงมามาทางหลังเห็นกันเลยส้นเราเลยต่ำเอา ดีบ่ได้บ่เหยียบครับถ้าเหยียบก็เสียการหนักกว่านี้
มันทับใส่ดีบัดนี้
อืม ยายก็อยู่ในเหตุการณ์บ่
อยู่หมดแล้วแถวนี้นะ
โอ้นี่บ่
นี่มองหัวขาว
ลงตรงนี้เอง
โอ้นี่บ่
โอ้ยใหญ่มาอีกแล้วนี่ลบลบ โอ้ ลบลบนะ
อย่าพาขายไงอย่าพาขายมือ
เอาอีลองอีวางกันอยู่นี่แล้วก็ยังสิจูง
โอ้ยเนาะอันพอดีผมถ่ายคลิปเสร็จแล้วผม ได้ยินรถเอ่อ กู้ชีพอบตกระแซงมากผมก็เลย แล่นเข้ามาทำข่าวครับอืม
เป็นยัง
อุทาหรณ์เตือนใจเด้อ นี่ล่ะเหตุเกิดอยู่ตรงนี้
เป็นยังเหรอ
งัวต่ำเลย อืม รักษานะครับ เออปลอดภัยเลยพี่น้องถึงมือแพทย์มือหมอ
มีบัตรเป็นบอกคะ
อืมนางพยาบาลล่ะ อบตกระแซงครับดูแล
ไอ้น้ำผู้นึง ตัวนั้น ได้หรือยัง ตัว ตัว ไทย
เป็นอะไรมั่ง
พอเจแล้วก็มาถามข่าวถามข้าวครับเจ้าของตลาด
ชื่อหยังบอกว่าบอกเขาจะพูดชื่อหยังบอกเย็น พูดชื่อหยังบอก เชื่อหยังเชื่อหยัง